สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว เซฟออฟไลน์ อ่า iOS แล้วก็ Android นะครับทำได้ทั้ง สอง อันเลยนะครับ เซฟออฟไลน์ หกสิบ บาทนั่นเองนะครับผมที่ได้คลิปสัตว์แล้วก็บูปินแบบครบๆเลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เซิร์ฟออนไลน์ Dinosarin นะครับเพื่อมาเอาของนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดูของนะครับ เราไปย้ายตัวกันก่อนเลยนะครับ เลือกลงมาเลยอ่ะตัวใบนี้นะครับ กด use ครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กด transfer ค้างไว้นะครับ รอจนกว่าหลอดสีเขียวนี้มันจะเต็มนะครับ โอเค ออกมาแล้วอ่ะกดโอเคครับผม ขั้นแรกนะครับไปที่ Play Ark นะครับ แล้วก็มาที่ Manage Save Data นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็น เซฟออฟไลน์ที่ฟ้าเล่นเอาไว้ แล้วก็ยังไม่ได้เซฟนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ใช้แล้วนะครับ ก็กด delete ไปได้เลย แต่ถ้าจะใช้อีกนะครับ ให้เรามา backup ในช่องที่ว่างนะครับ ตรงนี้คือช่องที่ว่างนะครับผม โอเค ฟ้าก็จะเซฟไว้นะครับ พอ backup ไว้แล้วนะครับ ก็กด delete ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เพื่อเราจะสร้างเซฟใหม่นะครับ กด exit นะครับ แล้วก็ play single นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกโหมดเลือกระดับนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ รูปหมีก็คือตายของไม่ตกนะครับ Survival นะครับ ตายของตกนะครับ Hardcore ก็คือตายของตกเวลตกนั่นเองครับผม แล้วก็ทางขวานะครับก็คือระดับความยากนะครับ Easy ยากไออ่า Easy กลางยาก Brutal นะครับ Brutal ก็คือยากที่สุดนะครับ ก็เวลของสัตว์ที่เกิดตาม map นะครับ จะขึ้นอยู่กับระดับตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้เวลน้อยๆก็ Easy ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้เวลเยอะๆนะครับ ก็เป็น Brutal นะครับ กด New Game นะครับ New Game มาหน้านี้นะครับ เราไม่ต้องอาทำอะไรนะครับ รอข้อความสีเหลืองตรงนี้ขึ้นมานะครับ กดโอเคครับผม ตรงนี้ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เรากด Done ตรงนี้ได้เลย โอเค แล้วก็ทางขวานะครับ อย่ารีบกดเกิดนะครับ ลูกค้าบางคนรีบกดเกิดแล้วก็ไม่มีของออกมา เพราะเรายังไม่ได้กดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลด transfer ตรงนี้นะครับ ผมกดดาวน์โหลดตรงนี้เลย โอเค กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงในเซฟออฟไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้เราอยู่ในเซฟออฟไลน์นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในเซฟออฟไลน์นะครับ ขั้นแรกที่เราต้องทำนะครับ เพราะว่าเซฟออฟไลน์หกสิบนี้นะครับ คือมันจะได้ของเต็มตัวเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับผม เราจะเก็บของไม่ได้นะครับ นี่ เก็บไปแล้วนะครับ แต่ว่าของไม่ขึ้นในกระเป๋านะครับ ไม่ขึ้นในกระเป๋านะครับ ปลด engram ก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ไม่มีหินเข้ามาในตัว ให้เราวิ่งไปที่เสาที่ใกล้ที่สุดครับผม เสาสีเสาไหนก็ได้นะครับ เพื่อเรียกสัตว์ออกมานั่นเองนะครับ สัตว์ที่เราจะเรียกก็คือกริฟฟิน ตัวที่ไม่ต้องจับใหม่นะครับผมก็คือแอดมินจะให้มาทุกเซฟเลยนะครับ เป็นกริฟฟินเวลห้าร้อยสี่สิบไม่ต้องจับใหม่นะครับ ตอนนี้ขอเวลาวิ่งสักครู่นะครับ ถึงแล้วนะครับผมเสาแดงนะครับผมที่เราต้องทำเลยก็คือเรียกสัตว์ออกมานั่นเองนะครับผมได้ทุกเสาสีนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเสาแดงเสาเขียวหรือเสาขาวนะครับมาตรงแท่นตรงกลางนี้แล้วก็กดที่กระเป๋านะครับมันก็จะขึ้นเป็น ห้องแบบนี้นะครับผมให้เราเลือกสัตว์ที่เป็นกิฟฟินนะครับนี่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เรามาดูชื่อนะครับเห็นไหมครับเป็นกิฟฟินเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้นะครับ revive tame ขึ้นสีขาวเห็นไหมครับตรงนี้แปลว่าสัตว์ไม่ต้องจับใหม่นะครับก็ให้เราเรียกสัตว์ตัวนี้มานะครับถ้าเป็นตัวอื่นนะครับมันจะขึ้นเห็นไหมครับเวลแบบนี้นะครับ ก็คือมันต้องจับใหม่นะครับชุบมาแล้วก็จะเป็นสัตว์ป่านะครับ กดเข้าไป กดให้มันย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้นะครับสัตว์ที่ไม่ต้องจับใหม่แล้วก็กด recall นะครับเพื่อเรียกกริฟฟินออกมานั่นเองนะครับ โอเคกริฟฟินออกมาแล้วโอเคอย่าลืมกดเป็น passive นะครับ โอเคเห็นไหมครับนี่กริฟฟินออกมาแล้วนะครับแล้วก็ให้เราเฮ้ยลงก่อนน้อง ให้เราเอาของในตัวเรานะครับไปเก็บในกริฟฟินนะครับนี่ ให้มันอยู่ในนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บของได้ปกติแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวดูนะครับว่าของเข้าตัวหรือเปล่านะครับ นี่ โอเคไหมครับของเข้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถ craft ของต่างๆได้นะครับผม มารีวิวอย่างแรกที่เราได้เลยนะครับมาอย่างแรกที่เราได้นะครับก็เป็น Ember นะครับผม Ember นะครับเมื่อกี้จะได้เป็นหนึ่งศูนย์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 นะครับผมประมาณพันล้านนะครับก็เมื่อกี้เราใช้ไปสอง Ember เพื่อเรียกกริฟฟินออกมานะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ skin ผิวนะครับนี่ skin ผิวตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนเป็น skin ผิวนะครับวิธีใช้ก็คือให้เรากดค้างที่ skin นะครับแล้วก็ เห็นสีเขียวไหมครับมันขึ้นตรงนี้นะครับให้เราลากไปที่สีเขียวใส่ตรงนี้เลยเราก็จะใส่ skin ผิวเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ ง่ายๆเลยนะครับวิธีถอดก็กดที่ไอเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ D E T A C H นะครับกดไปเลย นี่กดเรียบร้อยเราก็จะถอดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ไว้สักอันหนึ่งนะครับเป็น skin ลาวาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอันต่อไปที่เราจะได้นะครับผมก็คือ skin หมวกนะครับนี่เห็นไหมครับเป็น skin หมวกนะครับแล้วก็เป็น skin ชุดเกราะนะครับตรงนี้เป็น skin นะครับไม่ใช่ชุดเกราะนะครับเป็น skin เราต้อง craft ชุดมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าชุดเหล็กชุดเทคได้หมดเลยครับผมเราไป craft มาก่อนเพื่อจะใส่ skin นี้ทับลงไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเวลาไป ฟาร์มอ่า ไปฟาร์ม อะไรนะเขาเรียกทรัพยากรนะครับเพื่อมา craft ของก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ฟ้าก็หาทรัพยากรมา craft ชุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกเราก็ใส่ชุดไปก่อนเลยนะครับนี่ใส่ ใส่ใส่ใส่ชุดไปก่อนเลยนะครับ วิธีใส่ skin พวกนี้นะครับผมก็มาตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ ที่หมวกแล้วก็กดคำว่า skin ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกชุดเลือก skin ที่เราต้องการใส่ได้เลยนะครับนี่ ตรงชุดเกราะก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ใส่ skin ได้เลยนะครับ กด skin ใส่ skin กด skin use skin กด skin use skin โอเค แค่นี้เราก็จะใส่ชุดเกราะเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ง่ายๆแค่นี้เอง อันต่อไปนะครับที่เราจะได้มานะครับ ก็คือกิฟฟินตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่เราชุบไปตอนแรกนะครับ เป็นกิฟฟิน bug สีแท้นะครับ แต่พลังไม่แท้นะครับ แต่ว่าอ่า speed พอใช้ได้เลยนะครับผมอ่า damage ก็ประมาณนี้เลือดก็ประมาณนี้นะครับ แถมยังอัพเวลได้อีกนะครับ ต้องพาไปฟาร์มเพื่ออัพเวลนะครับ แล้วก็อ่า ชิปสัตว์ครับผม อันต่อไปก็คือชิปสัตว์นะครับ ชิปสัตว์พวกนี้นะครับ เป็นชิปสัตว์ bug แท้ bug สีแท้ bug พลังแท้นะครับผมเป็นคู่นะครับ บางตัวก็อาจจะไม่มีคู่นะครับผม ก็เรียกออกมาแล้วเป็นสัตว์ป่านะครับ เราต้องเตรียมกรง เตรียมอุปกรณ์จับสัตว์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยไปเรียกนะครับผม แล้วก็อันต่อไปที่จะได้อีกก็คือเป็นบูปินนะครับผม เป็นบูบูปินแบบเหมาครบชุดเลยนะครับ เป็นบูปินเกรดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเกรดธรรมดาผสมไปให้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนะครับ มันจะได้ไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะเกินไปนะครับผม สิ่งที่จะได้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเซฟหกสิบบาทนะครับ ที่เราซื้อครั้งเดียวก็สามารถเล่นยาวๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำไว้ด้วยนะครับ ร้านทำใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีในการทำเท่านั้นเองนะครับ อุ้ย ใครบอกเจอนกยักษ์ยากดูสินกยักษ์เนี่ย นี่ก็คือเซ็ตหกสิบบาทนะครับผมที่ได้ของประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะออกเกมนะครับ หลังจากที่เราย้ายเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ควรทำเลยก็คือ อุ้ย <laughs> โอเค มาที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ฟันเฟืองนะครับ เซฟก่อนออกนะครับ ทั้ง manual save แล้วก็ ทรี ดี save ไปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัย กดเซฟทั้งสองอันแล้วกด Leave ark นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Manage Save Data นะครับ ตรง P ark นะครับ แล้วก็ Manage Save Data นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเซฟที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้เรา backup ไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ backup เนี่ยหายแน่ๆนะครับ หายแน่ๆ เข้ามาใหม่คือหายแน่ๆนะครับ อ่ะ ไปที่ local backup สาม ที่ว่างอยู่นะครับ ถ้าของลูกค้าว่าง หนึ่ง ก็เซฟที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับ เซฟตรงไหนก็ได้ที่มันว่างนะครับ กดเซฟได้เลย โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เซฟจะอยู่ในเครื่องของเรานะครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวสำหรับเซตหกสิบบาทไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับ พอเล่นได้อีกนานเลยนะครับ ผมก็สามารถเพิ่มบูแดงได้เพิ่มเงินเพิ่มของได้นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน Dinosarin Shop บริการเกม ark ด้วยนะครับ บ๊ายบาย